ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ในช่วงเวลาพักผ่อนของ เอฟ ซี เวลานี้นะครับ ก็คือช่วงเลิกงานของ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ผมต้องขอบคุณการกดติดตามกดแชร์กดวิวและ Text Review ทุกคลิปวิดีโอ รวมทั้ง เอฟ ซี ที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญและวัตถุมงคลทุกรายการนะครับ เหรียญสำคัญที่ระลึกที่อยู่ตรงหน้าของ เอฟ ซี นี้นะครับ คมชัดเข้มขลังด้วยพระบารมี และเห็นเนื้อทองแดงอย่างชัดเจนมากๆนะครับ สวยเข้มขลังและเป็นรูปทรงที่หาได้ยากนะครับของในหลวงรัชกาลที่ห้า นั่นคือเหรียญเสด็จกลับจากยุโรปนะครับหรือเสด็จจากกลับจากการประพาสยุโรปของพระองค์ท่าน รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ห้า ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศอย่างสมเด็จพระปิยมหาราช ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ เหรียญเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ อ่า แล้วก็มีเส้นรอบ อ่า เป็นเหลี่ยมอีกด้านในเป็นเหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมนะครับ เหมือนกรอบรูปนะครับ แล้วก็มีลายพระปรมาภิไธยของพระองค์จุฬาลงกรณ์ปรอยที่ด้านล่างนะครับของเหรียญด้วย ผมพลิกไปชมด้านหลังจารึกข้อความเสด็จกลับจากยุโรป สี่สิบ รศนะครับ หนึ่งสองหก นะครับ เห็นเนื้อทองแดงอย่างชัดเจนสวยมาก ยิ่งขยายยิ่งเห็นตัวหนังสืออย่างชัดเจนมากๆนะครับ สุดยอดเข้มขลัง เหรียญนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจหลายจุดนะครับ แล้ว เอฟ ซี ก็ชอบมากนะครับในเรื่องของเหรียญในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ เหรียญทุกเหรียญจึงเป็นเหรียญที่งดงามเข้มขลังด้วยพระบารมี และผมฝาก เอฟ ซี ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดวิว แล้วก็ Text Review ทุกคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผ่านมา เอฟ ซี ได้กดติดตามให้ผม กดแชร์ให้ผมนะครับ ทำให้งานพระเครื่องเหรียญสำคัญ ขยายไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่นครับ ก็จะเป็นผลดีและทำให้งานพระเครื่องมีคุณค่า มีมูลค่ามากขึ้นนะครับ ก็ทำให้มีผู้สนใจมากยิ่งขึ้นนี่ผมต้องขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณการกดติดตาม กดแชร์ กดวิวมากๆนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี มีความสุขนะครับ